วันนี้โรจนภัทรเปิดมาแล้วปีนี้ปีผ่านไปแล้วสองปีปีนี้ปีที่สาม หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยิน ชื่อบริษัท หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักตัวผมเองกับท่านประธานหลายคนอาจจะไม่รู้จักผู้จัดการนะครับแล้วก็ทีมวิทยากรของเราเพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ บริษัทใหญ่นะฮะหรือว่าบริษัทอยู่จังหวัดอุบลนะ มีพี่น้องแถวอีสานไหมครับยกมือหน่อย โอ้ เอาปรบมือให้อีสานนะครับปรบมือให้ คนบ้านเดียวกันนะครับมาถึงเชียงรายก็มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทที่อยู่เมืองอุบลนะครับนู่นอยู่ไกลเลย เราอาจจะไม่คุ้นเคยแต่วันนี้ธุรกิจของเราโตมาแล้วสองปี ยอดณปัจจุบันจากที่เราตั้งเป้าจากวันละพันวันละหมื่นวันละแสนตอนนี้ยอดทะลุวันละหนึ่งล้านแล้วต่อไปท่านประธานตั้งเป้าวันละสิบล้าน นะฮะโดยที่ทำไมเราไม่รู้เพราะเรายังไม่ลงสื่อโฆษณาอะไรทั้งสิ้นไม่ได้ลงตลาดวิเคราะห์ไม่ได้ลงวิทยุไม่ได้ลงทีวีแต่เราโตแบบธรรมชาติ บริษัทที่เติบโตมาสองปีมีรหัสสมาชิกณปัจจุบันเนี่ยเกือบ สองแสน รหัส ซึ่งหลายบริษัทที่ลงในวารสารทั่วประเทศเนี่ยนะครับ เขาโตเนี่ยนะตั้งเป้าเดือนปีหนึ่งปีละห้าสิบล้าน ปีละร้อยล้านล้านเนี่ยถือว่าเยอะแล้วแต่ธุรกิจของโรจนภัทรครับปีแรกทะลุร้อยล้านแล้ว เพราะฉะนั้นปีหน้าเราตั้งเป้าวันหนึ่งวันละสิบล้านเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเท่ากับ สามร้อยล้านปีหนึ่งเท่ากับ สามพันหกร้อย ล้านเท่าเท่ากับธุรกิจขายตรงยักษ์ใหญ่ที่เปิดมาแล้วเป็นสิบปี นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ในระยะเวลาอันใกล้นี้ แล้วก็เป็นจริงนะครับแล้วบุคคลที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจโรจนภัทรไม่ได้บุคคลที่มีชื่อเสียงนะฮะเป็นบุคคลที่ไม่เคยทำธุรกิจเลยก็มีเป็นบุคคลที่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านเครือข่ายเลยแต่เขาประสบความสำเร็จมีมนุษย์เงินล้านเกิดขึ้นกับบริษัทของเราเยอะแล้วฮะเป็นสิบท่านด้วยกัน เพราะฉะนั้นอะไรคือ จุดที่ทำให้โรจนภัทรเจริญเติบโต มาณปัจจุบัน วันที่ผมเปิดบริษัทวันแรกมีคนมานั่งฟังผมบรรยายวันนี้ผมผมต้องอบอุ่นนะครับเพราะนี่ครั้งแรกที่ผมเดินทางมาวันที่ผมเปิดบรรยายครั้งแรกมีคนมานั่งฟังผมแปดคน ผมให้ค่าน้ำมันรถคันละสองร้อยไม่งั้นมันไม่มาเพราะเปิดบริษัทตอนแรกแอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเลยก็เลยจับตัดสินใจให้ค่าน้ำมันรถมาฟังผมหน่อย เพื่อให้ผมได้คุยบ้าง จากนั้นนะครับไม่มีคนยอมรับแต่เวลาผ่านไปปีนี้ปีที่สองครับณนี้ณตอนนี้นะครับเรามีสาขาของบริษัทนะครับเป็นสาขาของบริษัทเลยอยู่ที่ Chaingmai อยู่ที่ Chaingmai เพราะฉะนั้นท่านไปใช้บริการได้และเราจะมีสาขาทั่วประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดสาขาหรือต่อไปอาจจะมีทุกจังหวัดเลยก็ได้เชียงรายเนี่ยนะครับก็กำลังดูเกี่ยวกับสมาชิกหรือว่าผู้ผู้ที่สนใจอยู่เพราะฉะนั้นจุดเด่นหลักๆวันนี้ที่ผมจะคุยกับทุกท่านก่อนที่จะคุยเรื่องราวเกี่ยวกับสินค้าแล้วก็แผนการตลาดของบริษัทโรจนภัทร อยากจะคุยกับทุกท่านแปดข้อ จุดเด่นที่คุณต้องเลือกโรจนภัทรจุดเด่นที่คุณต้องเลือกทำธุรกิจมีอยู่แปดข้อข้อที่หนึ่งครับเรื่องของบริษัทบริษัทที่คุณจะพิจารณาเนี่ยเป็นด่านแรกเลยที่เราจะถามกันเฮ้ยทำบริษัทไหนบริษัทโรจนภัทรและบริษัทโรจนภัทรเปิดมากี่ปี บริษัทโรจนภัทรมีความมั่นคงไหมสินค้าของบริษัทโรจนภัทรเป็นอย่างไร มีหลายคนหลายท่านบอกว่าบริษัทเพิ่งเปิดใหม่อย่าไปทำเลยบริษัทยังไม่มั่นคง ทุกท่านครับ วันนี้แอมเวย์เข้ามาในบริษัทไอเข้ามาในประเทศไทยปีแรกๆเขาก็ตอบไม่ได้ว่าเขาจะมั่นคงหรือไม่มั่นคงนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้ว คิดว่าแอมเวย์มั่นคงไหมครับ มั่นคงไหมครับ มั่นคงนั่นคือบริษัทแต่ผมไม่รู้สมาชิกเขามั่นคงไม่มั่นคงอันนี้ผมไม่ทราบเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนเลือกทำที่บริษัทก่อนบริษัทต้องดีนะ บริษัทต้องมีความพร้อมบริษัทจะต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองบริษัทจะต้องมี ภาพอันสวยงาม วันนี้ท่านจงลืมภาพเหล่านั้นไปซะ เพราะวันนี้ตัวผมเองคนหนึ่งครับที่เริ่มทำธุรกิจแล้วผมไปมองที่บริษัท คิดว่าบริษัทที่โตในประเทศไทยที่เป็นที่เป็นบริษัทที่มีความพร้อมเนี่ยเยอะไหมครับในประเทศไทย เยอะไหมเยอะ เราเข้าไปทำแต่เราก็ต้องออกมาเหมือนเดิม เพราะวันนี้เราไปทำแล้วเราทำไม่ได้มันไปไม่ได้เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกว่าเหตุผลที่ไปไม่ได้เพราะอะไรแต่วันนี้ธุรกิจของโรจนภัทรเนี่ยสินค้าเริ่มต้นหลักร้อยไม่ใช่หลักพันไม่ใช่หลักหมื่นโค้ดเนี่ยเริ่มต้นจากถูกๆการเริ่มต้นธุรกิจเพราะฉะนั้นวันนี้ภาพของบริษัทที่สวยงาม วันนี้บริษัทโรจนภัทรณเวลานี้อาจจะยังไม่สวยงามนักนะครับเพราะเพิ่งสองขวบ เด็กสองขวบกำลังเดินครับอาจจะมีหกล้มบ้างแต่เด็กสองขวบจะโตเป็นผู้ใหญ่อย่างแข็งแรงและก็มั่นคงและก็ยั่งยืนนะครับให้ท่านเชื่อจำชื่อบริษัทโรจนภัทรไว้ครับอีกไม่เกินปีหน้าหรือสองปีนี้หรือเต็มที่ไม่เกินห้าปีครับ ดังระเบิดเลยอาจจะดังถึงประเทศนอกเลยก็ได้เพราะตอนนี้สินค้าของเราไปประเทศนอกแล้วก็มีนะครับ